สวัสดีครับ จันก็ไปแล้วครับอุ้ย ขึ้นไปแล้วครับท่านผู้ชม นู่นครับ อ๋อกระลอกกระโดดเลยครับท่านผู้ชมพลุ้งอ่ะ ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นได้ของพิบ ไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ เอาละครับมาดูกันว่าจะได้กี่ลูกครับคุณผู้ชม กำลังก็ตัดลงมาแล้วครับ โอ้โหลงมาทั้งจันเลยครับ เราต้องหลบไปไกลๆครับ มารับชมกันครับ ลอยไปนู่นลูกแล้วครับ ลอยครับ ลงในน้ำแล้วครับ ลงในน้ำแล้วครับ อันใหญ่ครับน้ำในกระจายครับท่านผู้ชม เออโยนลงมาดิ เฮ้ยไม่พออ่ะ ไม่พอเอามาเลย เฮ้ย เอามาเลย มันจมมาแหละ เออถ้าอย่างเงี้ยไม่จม เออมันจะลอยไหม โผล่ละ ไหนวะ เฮ้ยลูกหลัง ไม่ มันไหนเดี๋ยวใจเย็นนะ
เดี๋ยว อย่าพึ่งเดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยว แป๊บนึงดูก่อน
ลูกหลังมันลอยมันติดไอ้นั่นเอามาเลย ขึ้นทีเดียวให้หมดยอดไปเลย โอ้ยดูดีดีพอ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 ไออันแรกอีก นะ
ดีกว่าอีก
เออ
ดีจัง
อันแรกก็ยัง
อันแรกหนักกว่ามั้ง
แรกหนักกว่าเลย
อันที่สองนี่เบา
เออที่สองก็ยังแรงโอ้โหพ้นน้ำตั้งเยอะ
ว้าย
จะไม่เอาอีกไง
ไปเก็บไว้ทำไม หมด
<coughs> เอาให้หมดเอาให้หมด น้ำนมกระจายเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับ ทีมนี้ขึ้นต้องให้หมดยอดกันไปเลยไปข้างอ่ะโอ้โหที่อันแรกมันปิ่มมากอันท่าอันนี้แจ้วเลย อันนั้นอันแรกยังปิ่มผมก็นึกว่าอันนี้เป็นอันนั้นนะ เออโอเคครับชุมชนยังปลอดภัย